พระเจ้าดาไรอัสมหาราชคือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่และอัจฉริยะด้านการบริหารแห่งเปอร์เซีย พระองค์ทรงปฏิรูปเศรษฐกิจ หันมาใช้สกุลเงินรวม สร้างมาตรฐานการวัดที่ใช้กันทั่วทั้งจักรวรรดิ และปรับปรุงกฎหมายใหม่ นอกจากนี้ยังทรงเป็นสถาปนิกผู้สร้างพระราชวังอันยิ่งใหญ่ และเส้นทางสายเปอร์เซียที่สำคัญ ด้วยผลงานเหล่านี้จึงไม่แปลกที่พระองค์จะเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของเปอร์เซีย ซึ่งคลิปนี้ Abdulthaitube จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับกษัตริย์พระองค์นี้ให้มากยิ่งขึ้น ในเก้าข้อเท็จจริงของดาไรอัสมหาราชแห่งเปอร์เซียกันครับ หนึ่ง อ้างสิทธิ์เหนือราชบัลลังก์ Achaemenid พระเจ้าดาไรอัสมหาราชหรือดาไรอัสที่หนึ่งเกิดเมื่อ ห้าร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล เป็นบุตรชายคนโตของฮิสตัสเปส นายพลและสมาชิกในราชสำนัก และผู้ปกครองมณฑลแบกเทรีย ในรัชสมัยพระเจ้าไซรัสมหาราช กับพระเจ้าแคมไบซิสที่สอง กษัตริย์แห่งราชวงศ์ Achaemenid ตามตำนานกล่าวถึงสาเหตุที่ทำให้ไซรัสรู้จักกับดาไรอัสว่าไซรัสนิมิตเห็นดาไรอัสครองโลก จึงหวาดระแวงว่าขุนนางหนุ่มผู้นี้จะมีความทะเยอทะยานที่จะยึดครองบัลลังก์ไซรัสจึงสั่งให้ฮิสตัสเปสมาเปอร์เซียเพื่อจับตาดูลูกชายของตัวเองอย่างใกล้ชิด แต่ผิดคาดดาไรอัสกลับรับใช้อย่างภักดี ทั้งยังกลายเป็นผู้ถือหอกส่วนตัวของแคมไบซิสด้วยเหตุนี้เมื่อแคมไบซิสขึ้นครองราชย์ดาไรอัสก็ร่วมเดินทางไปอียิปต์ด้วย ต่อมาดาไรอัสได้กล่าวอ้างว่าครอบครัวของตนนั้นสืบเชื้อสายมาจากอาคิเมเนส ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ Achaemenid เท่ากับว่าเขามีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของพระเจ้าแคมไบซิส ดังนั้นเขาจึงเชื่อว่าการอ้างสิทธิ์เหนือบัลลังก์ของตนถูกต้องตามกฎหมาย สอง ร่วมเป็นพันธมิตรโค่นล้มผู้ท้าชิงราชบัลลังก์ ตามคำจารึกเบฮิสตูนที่พระเจ้าดาไรอัสมหาราชตราไว้บนหน้าหุบเขาเบฮิสตูนที่จังหวัดเคอร์มันชาของประเทศอิหร่านในปัจจุบันได้บันทึกไว้ว่าการจลาจลเกิดขึ้นที่เปอร์เซียในขณะที่พระเจ้าแคมไบซิสกับดาไรอัสอยู่ที่อียิปต์โดยนักบวชเกามาตาผู้ท้าชิงบัลลังก์ประกาศกับชาวเปอร์เซียว่าตนเองเป็นบาดิยาโอรสองค์เล็กของพระเจ้าไซรัสน้องชายของแคมไบซิสทั้งยังกล่าวว่าอันที่จริงแคมไบซิสนั้นได้สังหารน้องชายคนนี้ไปแล้วแต่ไม่ได้แพร่งพรายให้ใครรู้หลังจากทราบข่าวแคมไบซิสจึงรีบกลับไปเปอร์เซียเพื่อปราบจลาจลแต่ระหว่างเดินทางทรงได้รับบาดเจ็บจากการตกหลังม้าจนบาดแผลติดเชื้อและเสียชีวิตดาไรอัสกับขุนนางเปอร์เซียอีกหกคนจึงรวมตัวกันก่อตั้งพันธมิตรเพื่อโค่นล้มบาดิยาซึ่งบรรลุเป้าหมายจากการลอบสังหารอีกฝ่ายที่เมืองมีเดียส่วนข้อสงสัยที่ว่าบาดิยาเป็นตัวจริงหรือปลอมนั้นยังไม่ปรากฏชัดเจน สาม กลโกงแข่งขันชิงราชบัลลังก์ หลังจากโค่นล้มบาดิยาได้สำเร็จกลุ่มพันธมิตรจึงรวมตัวกันเพื่อตกลงว่าใครจะได้เป็นกษัตริย์และจะปกครองจักรวรรดิต่อไปอย่างไรในขณะที่บางคนสนับสนุนแนวคิดสาธารณรัฐแต่ดาไรอัสผลักดันการปกครองระบอบราชาธิปไตยซึ่งแนวคิดนี้สามารถเอาชนะความคิดเห็นอื่นๆของสมาชิกกลุ่มไปได้ ส่วนการเลือกกษัตริย์องค์ใหม่พวกเขาตกลงที่จะแข่งขันกันโดยรุ่งเช้าของวันถัดไปแต่ละคนจะนั่งบนหลังม้าเมื่อพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าม้าของใครส่งเสียงร้องก่อนก็จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ เฮโรโดตัสนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกได้เล่าถึงกลโกงของดาไรอัสเอาไว้ว่าเขาสั่งให้คนรับใช้ถูมือบนอวัยวะเพศของแม่ม้าจากนั้นก็ให้ม้าของดาไรอัสดมมือเพื่อเป็นการกระตุ้นมันจึงส่งเสียงร้องออกมาก่อนเขาจึงเป็นผู้ชนะและก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ สี่ ปราบกบฏทั้งเก้า แม้จะขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วแต่สถานะของดาไรอัสก็ยังไม่ค่อยมั่นคงนักเสนาบดีหลายคนปฏิเสธที่จะยอมรับดาไรอัสเป็นกษัตริย์และลุกฮือขึ้นก่อกบฏกระจายไปทั่วทั้งจักรวรรดิในบาบิโลนขุนนางผู้หนึ่งอ้างว่ามีเชื้อสายราชวงศ์เก่าแก่และประกาศตนเป็นพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ที่สาม ส่วนที่เอลามพวกกบฏประกาศตนเป็นกษัตริย์ภายใต้ชื่ออัสซินาและในอียิปต์ฟาโรห์เปตูบัสซิสที่สามก็ประกาศตนขึ้นเป็นราชาปกครองดินแดน ดาไรอัสกับกองกำลังเล็กๆแต่จงรักภักดีจำนวน หนึ่งหมื่น คนที่รู้จักกันในชื่อกองกำลังอมตะหรือ Persian Immortal พวกเขาต้องท่องไปทั่วจักรวรรดิเพื่อไล่จัดการกับเหล่ากบฏไปทีละรายเมื่อผนวกกับการสนับสนุนจากขุนนางหลายคนดาไรอัสก็สามารถบดขยี้ฝ่ายต่อต้านได้สำเร็จโดยจารึกเบฮิสตูนบันทึกไว้ว่าพระองค์ได้ต่อสู้กับฝ่ายต่อต้านเก้าคนเป็นจำนวนสิบเก้าครั้งและคว้าชัยชนะมาได้ซึ่งหลังจากสามปีแห่งความสับสนอลหม่านนี้ตำแหน่งของดาไรอัสในฐานะกษัตริย์ก็มั่นคงมากยิ่งขึ้น ห้า ขยายอาณาเขตจักรวรรดิ Achaemenid ดาไรอัสมหาราชได้ขยายดินแดนผ่านการทำศึกสงครามหลายครั้งโดยหลังจากปราบกบฏทั่วเปอร์เซียพระองค์ก็ส่งกองกำลังไปทางตะวันออกเข้าสู่อินเดียจนสามารถเข้าควบคุมหุบเขาสินธุและขยายอาณาเขตเปอร์เซียไปยังภูมิภาคปัญจาบ ต่อมาราวห้าร้อยสิบสามปีก่อนคริสตกาลดาไรอัสหันเหความสนใจไปที่ชาวซีเทียนหรือไซเทียนที่ก่อกวนเขตแดนทางตอนเหนือของเปอร์เซียมาอย่างยาวนานซึ่งหลังจากกองกำลังข้ามทะเลดำไปได้ชาวไซเทียนก็ล่าถอยไปแต่เนื่องจากไม่สามารถเผด็จศึกชาวไซเทียนได้จึงหยุดอยู่ที่แม่น้ำวอลกาประกอบกับอาการเจ็บป่วยและความล้มเหลวในสายการส่งเสบียงเริ่มส่งผลกระทบมากขึ้นท้ายที่สุดดาไรอัสก็ละทิ้งการเดินทัพนี้ จากนั้นจึงหันมาปราบชาวเทรสและส่งทูตไปยังพระเจ้าอมินทัสที่หนึ่งแห่งมาซิโดเนียซึ่งก็ตกลงเป็นรัฐประเทศราชในช่วงประมาณห้าร้อยสิบสองปีก่อนคริสตกาล ทางตะวันตกดาไรอัสได้รวมเกาะไอโอเนียและหมู่เกาะอีเจียนเข้าด้วยกันด้วยการจัดตั้งเผด็จการท้องถิ่นที่จงรักภักดีต่อเปอร์เซียด้วยขนาดพื้นที่ที่ทอดยาวตั้งแต่อินเดียไปจนถึงอียิปต์ณช่วงเวลานั้นราชวงศ์ Achaemenid จึงเป็นมหาอำนาจที่โดดเด่นในภูมิภาค หก ผู้บริหารที่เก่งกาจ แม้ว่าการพิชิตดินแดนต่างๆจะเป็นที่น่าจดจำแต่มรดกที่แท้จริงของดาไรอัสคือความสำเร็จในการบริหารงานโดยยุคที่จักรวรรดิ Achaemenid รุ่งเรืองถึงขีดสุดมีพื้นที่อยู่ภายใต้การควบคุมประมาณ ห้าจุดห้า ล้านตารางกิโลเมตรเพื่อเป็นการจัดระเบียบอาณาเขตอันกว้างใหญ่นี้ดาไรอัสจึงแบ่งอาณาจักรออกเป็น ยี่สิบ ส่วนและตั้งผู้ปกครองขึ้นมาทำหน้าที่ปกครองแต่ละส่วนทั้งยังกำหนดบรรณาการประจำปีสำหรับแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะ ดาไรอัสเริ่มปรับปรุงระบบเศรษฐกิจและนำเหรียญกษาปณ์สากลที่เรียกว่า Daric มาใช้โดยผลิตได้ทั้งเหรียญเงินและเหรียญทองมีการออกแบบเหรียญที่แสดงให้เห็นภาพกษัตริย์ในอิริยาบถต่างๆเหรียญ Daric นั้นหมุนเวียนใช้กันในระบบมาตลอด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ปีใช้ในการแลกเปลี่ยนและมีมูลค่าที่สม่ำเสมอจึงง่ายต่อการรวบรวมรายได้จากภาษีซึ่งดาไรอัสใช้ความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้นนี้สนับสนุนโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่นอกจากนี้เขายังกำหนดมาตรชั่งน้ำหนักและการวัดให้เป็นมาตรฐานทั่วทั้งจักรวรรดิอีกด้วย ทางด้านกฎหมายบ้านเมืองดาไรอัสได้ปฏิรูประบบกฎหมายที่มีอยู่และสร้างประมวลกฎหมายสากลฉบับใหม่จากนั้นแต่งตั้งผู้พิพากษาที่เชื่อได้ของตนเองเข้าไปแทนที่ข้าราชการท้องถิ่นเพื่อบังคับใช้กฎหมายใหม่ทั่วทั้งจักรวรรดิเหล่าสายลับที่รู้จักกันในชื่อหูและตาของกษัตริย์จะคอยจับตาดูเหล่าประชาชนอย่างใกล้ชิดเพื่อเฝ้าระวังความขัดแย้ง เจ็ด ผู้สร้างพระราชวังหลังใหญ่และเส้นทางสายเปอร์เซีย เพื่อให้จักรวรรดิ Achaemenid สามารถบริหารและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพดาไรอัสจึงสร้างสิ่งที่น่าประทับใจและมีประโยชน์อย่างมากขึ้นมานั่นคือเส้นทางสายเปอร์เซียถนนสายใหญ่นี้ทอดยาวเกือบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไมล์หรือเกือบ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก กิโลเมตรจากเมือง Susa ศูนย์กลางการบริหารของจักรวรรดิไปยังเมืองซาดิสในเอเชียไมเนอร์โดยตลอดระยะทางของการเดินทางในหนึ่งวันจะมีสถานีเครือข่ายจัดตั้งอยู่ซึ่งแต่ละสถานีจะมีผู้ส่งสารและม้าเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาช่วยให้สามารถส่งข้อความสำคัญไปทั่วจักรวรรดิได้อย่างรวดเร็ว เมือง Susa เป็นสถานที่พักผ่อนที่ดาไรอัสชื่นชอบจึงสร้างพระราชวังแห่งใหม่ขึ้นมาทางทิศเหนือของเมืองที่ฐานของพระราชวังมีจารึกที่ระบุถึงความยิ่งใหญ่อลังการของพระราชวังแห่งนี้เอาไว้ว่าวัสดุและช่างฝีมือที่ใช้มาจากทั้งสี่ทิศของจักรวรรดิโดยอิฐมาจากบาบิโลนไม้ซีดาจากเลบานอนทองคำจากซาดิสและแบกเตรียเงินกับไม้มะเกลือมาจากอียิปต์ส่วนงาช้างมาจากนูเบีย นอกจากนี้ดาไรอัสยังสร้างศูนย์กลางราชวงศ์แห่งใหม่ที่เมืองเปอร์เซโพลิสซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรุ่งโรจน์ของอาณาจักรมีภาพประติมากรรมนูนต่ำตามผนังห้องโถงขนาดใหญ่หรือที่แสดงภาพคณะผู้แทนจากทั่วจักรวรรดินำของขวัญมาถวายแด่องค์กษัตริย์ แปด กษัตริย์ผู้ยอมรับความต่างทางศาสนา หนึ่งในมรดกที่ยั่งยืนของพระเจ้าไซรัสมหาราช คือการยอมรับความต่างทางศาสนาทั่วทั้งจักรวรรดิ โดยอนุญาตให้ดินแดนภายใต้การยึดครอง นับถือศาสนาพื้นเมืองดั้งเดิมของตนไว้ได้ ตราบที่พวกเขายังคงอยู่ภายใต้การปกครองของเปอร์เซีย สิ่งนี้ได้ถ่ายทอดต่อมาในรัชสมัยของดาไรอัสด้วย โดยประมาณ ห้าร้อยสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล ทรงอนุญาตให้ชาวยิวสร้างพระวิหารในกรุงเยรูซาเล็ม หรือพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาใหม่ ส่วนในอียิปต์ดาไรอัสนั้นได้สร้างและบูรณะวิหารเทพเจ้าหลายแห่ง และเมื่อมีการประมวลกฎหมายอียิปต์ขึ้นใหม่ ก็ให้ความสำคัญและหารือกับนักบวชท้องถิ่น แม้ว่านักประวัติศาสตร์จะไม่แน่ใจว่าดาไรอัสบูชาศาสนานี้อย่างเป็นทางการหรือไม่แต่ศาสนาโซโรอัสเตอร์ก็กลายเป็นศาสนาประจำชาติของชาวเปอร์เซีย และดาไรอัสเองก็มีความเชื่อในพระอหุระมัสดา พระเจ้าตามความเชื่อในศาสนาโซโรอัสเตอร์ โดยมีการอ้างอิงถึงพระเจ้าองค์นี้ในคำประกาศและจารึกของดาไรอัสหลายฉบับ รวมถึงจารึกเบฮิสตูนด้วย และดูเหมือนว่าดาไรอัสจะเชื่อว่าพระอหุระมัสดามอบสิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์แก่พระองค์ในการปกครองจักรวรรดิ Achaemenid เก้า สิ้นพระชนม์ก่อนพิชิตกรีก เนื่องจากเปอร์เซียมีอิทธิพลเหนือเมืองต่างๆในไอโอเนียและอีเจียน ความขัดแย้งกับกรีกจึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ โดยประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล Aristagoras เผด็จการแห่งมิเลตุส ลุกขึ้นมาก่อกบฏต่อเปอร์เซีย และแสวงหาพันธมิตรจากกรีกแผ่นดินใหญ่ แม้สปาร์ตาจะปฏิเสธ แต่เอเธนส์กับเอริเทรียตกลงที่จะร่วมมือด้วย โดยจัดหากองกำลังและเรือให้ รวมทั้งมีส่วนร่วมในเหตุการณ์เผาเมืองซาดิสกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามที่กินเวลานาน หก ปี ซึ่งท้ายที่สุดเปอร์เซียก็สามารถเอาชนะกลุ่มกบฏและยึดครองภูมิภาคได้อีกครั้ง โดยความโกรธและต้องการตอบโต้ ดาไรอัสจึงพยายามบุกเข้าไปในดินแดนของกรีก โดยประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล ชาวเปอร์เซียได้ทำลายเอริเทรีย โดยมีเป้าหมายอยู่ที่เอเธนส์ กองกำลังของดาไรอัสยกพลขึ้นบกที่เมืองมาราธอน แม้เปอร์เซียจะมีจำนวนมากกว่าแต่กลยุทธ์ที่ดีก็ทำให้ชาวเอเธนส์กับพันธมิตรนั้นสามารถเอาชนะเปอร์เซียได้ และยับยั้งการรุกรานครั้งแรกได้สำเร็จ ดาไรอัสไม่ล้มเลิกความพยายาม อีก สาม ปีต่อมาสั่งเตรียมกองทัพเพื่อโจมตีอีกครั้งในวัย หกสิบ ปีเศษ ที่เริ่มประสบปัญหาด้านสุขภาพ ผนวกกับการลุกฮือก่อกบฏอีกครั้งในอียิปต์ ทำให้แผนการต้องล่าช้าและสุขภาพร่างกายย่ำแย่ลงกว่าเดิมจนกระทั่งเดือนตุลาคม สี่ร้อยแปดสิบ ปีก่อนคริสตกาล พระเจ้าดาไรอัสมหาราชก็สิ้นพระชนม์หลังจากครองราชย์ยาวนาน สามสิบหก ปี ส่งมอบจักรวรรดิ Achaemenid ไว้ในมือของพระเจ้า Xerxes ที่หนึ่ง หรือเซิร์กซิสมหาราช ผู้เป็นพระราชโอรส